ยายคำแปง ยังไม่พักอีกหรือนี่ก็สายแล้วนะ เสียงป้าสมบุญดังมาจากรั้วไม้ไผ่ ยายคำแปงเงยหน้าจากครกหิน มือเหี่ยวย่นยังจับสากตำพริกแน่น อ้าวป้าสมบุญไม่เหนื่อยหรอก นั่งเฉยๆมันไม่ใจ ป้าสมบุญเดินเข้ามาใกล้ วางตะกร้าผักลงข้างๆ ยังรอดาวอีกละสิ ยายคำแปงยิ้มบางๆไม่ตอบทันที ก่อนจะถอนหายใจยาว ก็ลูกคนเดียวจะไม่รอได้ยังไงล่ะป้า คราวที่แล้วก็รับปากว่าจะกลับช่วงสงกรานต์ นี่ก็เลยมาหลายเดือนแล้วนะ งานเขาคงยุ่ง ยายพูดเบาๆคล้ายปลอบตัวเอง กรุงเทพมันใหญ่คนบ้านนอกอย่างดาว ต้องดิ้นรนเยอะ ป้าสมบุญมองหน้าเพื่อนเก่าด้วยแววตาเป็นห่วง ยายไม่เคยโกรธลูกบ้างเลยหรือ ยายคำแปงส่ายหน้า จะโกรธไปทำไมลูกลำบากกว่าแม่ แม่อยู่บ้านก็ยังมีข้าวกิน มีบ้านให้สุขหัวนอน ลมพัดใบมะม่วงไหว เสียงกรอบแกรบดังอยู่เหนือศีรษะ ยายคำแปงเงยหน้ามองต้นมะม่วงต้นเดิมที่สามีปลูกไว้ ดาวเคยปีนต้นนี้นะป้า ตอนยังเด็กตกลงมาเข่าทะลอกร้องให้เลย แล้วใครเป็นคนอุ้มไปล้างแผลล่ะ แม่มันนั่นแหละ ยายหัวเราะเบาๆ ร้องให้จนแม่ใจจะขาด ป้าสมบุญนั่งลงข้างๆ ยายเคยคิดไหมว่า ถ้าวันหนึ่งไม่มีบ้านหลังนี้ อย่าพูดแบบนั้นสิป้า ยายรีบพูดแทรก บ้านนี้พ่อของดาวสร้างไว้ ฉันจะอยู่จนวันตาย ยังไม่ทันที่บทสนทนาจะต่อ เสียงรถมอเตอร์ไซค์ก็ดังเข้ามาในลาน ยายคำแปงชะงัก มือที่จับสากสั่นเล็กน้อย เสียงรถ หรือว่า รถจอดหน้าบ้าน หญิงสาวร่างผอมในเสื้อเชิ้ตสีซีดก้าวลงมา แม่ ยายคำแปงลุกพรวดแม้ขาจะไม่แข็งแรง ดาว ลูกแม่ ดาวเดินเข้ามาใกล้ แม่ลูกกอดกันแน่น คิดถึงแม่ไหมลูก คิดถึงสิแม่ ดาวตอบแต่เสียงแผ่ว แววตาไม่สบตาป้าสมบุญลุกขึ้น งั้นป้าไปก่อนนะปล่อยให้แม่ลูกคุยกัน เมื่อเหลือกันสองคน ยายคำแปงดึงมือลูกสาวมานั่งใต้ต้นมะม่วง กินข้าวหรือยังแม่ทำแกงหน่อไม้ไว้ แม่ ดามีเรื่องจะคุย น้ำเสียงนั้นทำให้ยายใจหวิว เรื่องอะไรล่ะลูก ดาวก้มหน้า มือบิดชายเสื้อ ดาว มีนี่ ยายเงียบไปครู่หนึ่ง นี่อะไร นี่ที่กรุงเทพเยอะมากเขาจะฟ้องแล้วแม่ ดาวเงยหน้าขึ้นน้ำตาคลอ แม่ช่วยดาวได้ไหม ช่วยยังไงล่ะลูก ดาวกลืนน้ำลาย เอาที่ดินบ้านเรา ไปจำนอง คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางใจ ยายคำแปงกำชายผ้าสิ้นแน่น บ้านหลังนี้ แค่ชั่วคราวแม่พอดาวตั้งตัวได้ จะไถ่คืนมาแน่นอน ความเงียบปกคลุมอยู่ครู่ใหญ่ เสียงลมเสียงใบไม้ เสียงหัวใจแม่ที่เต้นแรงสุดท้าย ยายคำแปงยิ้มทั้งที่ตาแดง ถ้ามันช่วยให้ลูกไม่ลำบากแม่ก็ยอม ดาวเงยหน้าขึ้น แม่ไม่โกรธดาวใช่ไหม ยายส่ายหน้าเบาๆ แม่จะโกรธลูกได้ยังไง ลูกคือชีวิตของแม่ ใต้ต้นมะม่วงต้นเดิม ไม่มีใครรู้เลยว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของการสูญเสียทุกอย่าง ยกเว้นความรักของแม่ แม่เซ็นตรงนี้นะ ดาวเลื่อนเอกสารหนาเตอะมาทางยายคำแปง นิ้วเรียวของลูกสาวชี้ตำแหน่งที่มีเส้นประยาว ยายเพ่งมองตัวหนังสือเล็กๆ บนกระดาษสีขาวแล้วใจเต้นแรง มันคือเอกสารอะไรบ้างลูก ก็เอกสารธนาคารธรรมดาแม่ไม่มีอะไรหรอก ยายลังเล แม่อ่านไม่ออกเลยมันจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม ดาวถอนหายใจแรง แม่ไม่เชื่อใจดาวหรือไง ถ้าแม่ไม่ช่วยดาวจบเลยนะ คำว่าจบแล้วทำให้ยายใจหาย ไม่แม่ไม่ได้ไม่เชื่อแม่แค่กลัว กลัวอะไรล่ะแม่บ้านก็ยังอยู่เหมือนเดิม ดาวแค่เอาไปค้ำประกัน ยายคำแปงพยักหน้าเบาๆ ก่อนหยิบปากกาขึ้นมา มือสั่นจนดาวต้องจับช่วย แม่ ถ้าพ่อยังอยู่คงช่วยดาวเหมือนกันใช่ไหม ยายกลืนน้ำตา พ่อเขารักลูกมาก ปากกาลงลายเซ็นเสียงเบา แต่เหมือนดังในใจวันรุ่งขึ้น รถสองแถวพาแม่ลูกเข้าอำเภอ ยายคำแปงนั่งเงียบ มองทุ่งนาไหลผ่านไปช้าๆ ดาวธนาคารเขาจะมายึดบ้านไหม ไม่หรอกแม่ ดาวตอบเร็ว ถ้าดาวส่งเงินตรงบ้านก็ไม่มีปัญหา แล้วลูกจะส่งไหวไหม ดาวเงียบไปก่อนตอบสั้นๆ ต้องไหว หน้าธนาคารดูใหญ่โตเกินกว่าชีวิตของยายคำแปง เจ้าหน้าที่ในชุดสุภาพพูดเร็ว ใช้คำที่ยายไม่เข้าใจ กรณีผิดนัดชำระจะมีขั้นตอนตามกฎหมาย ยายหันไปกระซิบลูก เขาพูดอะไรลูก ไม่มีอะไรแม่เขาอธิบายตามระเบียบ ยายพยักหน้าทั้งที่ใจไม่สงบ เย็นวันนั้นดาวเก็บกระเป๋า แม่ดาวต้องกลับกรุงเทพแล้ว เร็วจังลูก ยายยืนพิงประตูมองลูกสาวที่หลบสายตา งานรออยู่งานหนูเยอะ แล้วจะโทรมาหาแม่ไหม โทรสิแม่ ยายหยิบกล้วยตากใส่ถุง เอาไปกินบนรถนะลูก ดาวรับมา แม่ดูแลตัวเองนะ รถออกไปทิ้งฝุ่นลอยคลุ้ง ยายยืนอยู่นานจนป้าสมบุญเดินมาเรียก ยายเข้าบ้านเถอะแดดมันร้อน ดาวไปแล้วป้า ขอให้ทุกอย่างเรียบร้อยนะ วันเวลาผ่านไปโทรศัพท์เงียบ ยายคำแปงเริ่มนับวันจากปฏิทินเก่าๆเดือนนี้ต้องส่งเงินใช่ไหมนะ ยายไม่กล้าโซระบวนกลัวลูกลำบาก แต่คืนหนึ่ง มีชายแปลกหน้ามายืนหน้าบ้าน บ้านนี้คุณคำแปงใช่ไหมใช่จ้ะ ผมมาจากธนาคารเรื่องค้างชำระ หัวใจยายร่วงลงไปอยู่ที่ตาตุ่มค้าง อะไรนะลูกสาวคุณยังไม่ส่งงวดแรก ยายรีบยกมือไหว้ เขาคงยุ่งเดี๋ยวแม่จะบอกเขาให้ ชายคนนั้นพยักหน้า ผมจะมาอีกถ้ายังไม่ชำระ คืนนั้นยายคำแปงนอนไม่หลับ เสียงจักจั่นดังระงม ยายหยิบโทรศัพท์เก่าๆกดเบอร์ลูกสาว ไม่มีสัญญาณตอบรับ น้ำตาหยดลงบนหมอนดาว แม่ไม่ได้กลัวเสียบ้านนะลูก ยายกระซิบกับความมืด แม่กลัวจะเสียลูกไป ใต้หลังคาบ้านที่ยังเป็นของยายในวันนี้ ไม่มีใครรู้เลยว่า มันกำลังนับถอยหลังอย่างเงียบงัน เสียงเคาะประตูดังขึ้นในยามเช้า ก๊อกก๊อกยายคำแปงสะดุ้ง ตื่นจากการนั่งหลับพิงเสาเรือนใครจ้ะ เมื่อเปิดประตูออกไป ชายสองคนในเสื้อเชิ้ตแขนยาวยืนอยู่ เรามาจากฝ่ายกฎหมายครับ หัวใจยายกระตุกเรื่อง อะไรหรือจ๊ะ เรื่องที่ดินและบ้านหลังนี้ครับ ยายคำแปงกำขอบประตูแน่นลูกสาวฉัน เขายังไม่จ่ายผ่อนชำระใช่ไหม ชายคนหนึ่งเปิดแฟ้มเอกสาร คุณคำแปงผิดนัดชำระหลายงวดแล้ว ทางธนาคารมีคำสั่งบังคับคดีบังคับ อะไรนะเรามาแจ้งกำหนดวันยึดทรัพย์ครับ คำว่ายึดทำให้ยายแทบทรุด ขอเวลาอีกนิดได้ไหมฉันจะติดต่อเขา เราขยายเวลามาแล้วหลายครั้งครับ ยายยกมือไหว้ทั้งน้ำตา ขอร้องล่ะลูกฉันคงไม่ว่าง ชายอีกคนหลบสายตา ตามกฎหมายเราทำได้แค่นี้จริงๆหลังจากรถออกไป ยายคำแปงนั่งลงกับพื้น ป้าสมบุญรีบวิ่งเข้ามา ยาย เกิดอะไรขึ้นเขาจะมายึดบ้าน ป้าสมบุญอ้าปากค้าง แล้วดาวละติดต่อได้ไหม ยายส่ายหน้าโทรไม่ติดเลยป้า ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ยายหัวเราะทั้งน้ำตา เพราะแม่มันโง่อ่านหนังสือไม่ออก เย็นวันนั้นป้าสมบุญพยายามโทรหาดาว สัญญาณไม่ตอบรับเหมือนกัน ยายคำแปงนั่งกอดเข่าป้า ถ้าไม่มีบ้านฉันจะไปอยู่ที่ไหน ป้าสมบุญเงียบไป เดี๋ยวเราค่อยคิดกันนะยาย วันที่กำหนดมาถึง รถกระบะของเจ้าหน้าที่จอดหน้าบ้าน มีคนมุงดูเงียบๆไม่มีใครกล้าพูด คุณคำแปงเก็บของได้แล้วครับ ยายมองบ้านทีละมุม ขอฉันเก็บรูปก่อนนะ ได้ครับ ยายหยิบกรอบรูปเก่า พ่อของดาวสร้างบ้านหลังนี้ เจ้าหน้าที่พยักหน้าอย่างเกรงใจ ผมเข้าใจครับ เมื่อก้าวออกจากบ้าน ยายหันกลับไปมองอีกครั้ง แม่ขอโทษนะพ่อแม่รักษาบ้านไม่ได้ ป้าสมบุญเข้ามาประคอง ยายมากับป้านะ จะไปไหนละป้า ไปอยู่บ้านป้าก่อน ยายส่ายหน้า ฉันไม่อยากเป็นภาระ ค่ำวันนั้น ยายคำแปงนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ท้ายหมู่บ้าน ไม่มีหลังคาไม่มีประตู มีแค่ถุงผ้าใบกับเสื่อเก่า ลุงอินเดินเข้ามา ยาย ที่ดินตรงนี้ ว่างอยู่ผืนหนึ่ง ตรงไหน ท้ายหมู่บ้านไม่ใหญ่หรอก แต่พอปลูกกระท่อมได้ ยายเงยหน้าขึ้น ลุงจะให้ฉันอยู่หรือ ไม่ต้องห่วงอะไรแค่ที่ดินเปล่า ยายพนมมือ ฉันไม่รู้จะตอบแทนยังไง แค่ยายยังอยู่ก็พอแล้ว คืนนั้น ยายคำแปงนอนมองฟ้า ดาว แม่ไม่มีบ้านแล้วนะลูก น้ำตาไหลเงียบๆไม่มีใครได้ยิน เหมือนกับวันที่ลูกสาวหายไปจากชีวิต แต่แม้ไม่มีบ้าน หัวใจของแม่ก็ยังเฝ้ารอลูก ยายคำแปงนั่งตรงนี้ก่อน เดี๋ยวลุงจะตอกไม้เพิ่มอีกนิด เสียงลุงอินดังขึ้นท่ามกลางแดดยามบ่าย กระท่อมไม้ไผ่หลังเล็กตั้งอยู่บนที่ดินท้ายหมู่บ้าน หลังคามุงใบจากยังไม่เรียบร้อยนัก แต่ก็พอหลบฝนได้ ยายคำแปงนั่งบนขอนไม้ มือจับชายเสื่อเก่า แค่นี้ก็พอแล้วลุงฉันไม่อยากรบกวน ไม่รบกวนอะไร คนแก่คนเดียวอยู่ให้มันปลอดภัย ป้าสมบุญยกหม้อข้าวมา กินข้าวก่อนยาย วันนี้ฉันทำแกงผักรวมมาให้ ยายรับถ้วยข้าวด้วยมือที่สั่น ฉันไม่รู้จะพูดยังไงดี จะขอบคุณลุงกับป้าพี่ครั้งดี ไม่ต้องพูดอะไรหรอกยาย กินเถอะเดี๋ยวจะเป็นลม ค่ำวันแรกในกระท่อมลมพัดลอดฝาไม้ เสียงจิ้งหรีดดังรอบทิศ ยายคำแปงนั่งกอดเข่า มองตะเกียงน้ำมันเล่มเล็ก อยู่ไหวไหมยาย ป้าสมบุญถามเบาๆ ไหวจะอย่างน้อยก็ยังมีที่ให้หลับตา ป้าสมบุญถอนหายใจ ดาวเขายังไม่ติดต่อมาอีกหรือ ยายส่ายหน้าบางที เขาอาจลืมแม่ไปแล้ว อย่าพูดแบบนั้นสิ แม่อย่างฉันไม่มีสิทธิ์โกรธลูกหรอกป้า เช้าวันต่อมา ยายคำแปงตื่นตั้งแต่ฟ้ายังสลัว ยายกวาดลานดินเล็กๆหน้ากระท่อม มือที่เคยจับสากตำพริก วันนี้จับไม้กวาดแทน เด็กในหมู่บ้านเดินผ่าน ยายนี่บ้านยายเหรอ ใช่จะบ้านใหม่ของยายเอง เด็กมองอย่างสงสัย ทำไมเล็กจัง ยายยิ้ม เล็กแต่ไม่ว่างนะยังมีหัวใจอยู่ บ่ายวันหนึ่ง ลุงอินเอาไม้เก่ามาวางเพิ่ม เผื่อได้ทำชานหน้าบ้าน จะได้นั่งสบายหน่อย ลุงใจดีเกินไปแล้ว ยายก็เหมือนญาติ ยายคำแปงนิ่งไป ญาติแท้ๆของฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันอยู่ตรงนี้ กลางคืนฝนตก น้ำหยดจากหลังคาบางจุด ยายเอากะละมังมารอง เสียงฝน เหมือนวันที่ดาวยังเด็ก ยายพูดกับตัวเอง วันนั้นเรานอนกอดกันฝนตกทั้งคืนแบบนี้ ยายหยิบโทรศัพท์เก่าๆขึ้นมา สัญญาณก็ยังคงเงียบ แม่ไม่ต้องการเงิน ไม่ต้องการบ้านแล้วนะลูก แม่แค่อยากได้ยินเสียงลูก หลายวันผ่านไปยายเริ่มคุ้นชินกับกระท่อม คุ้นกับความเงียบ แต่ไม่เคยชินกับความคิดถึงดาว ทุกเย็นยายจะนั่งมองถนนลูกรัง แม้รู้ว่ามันไกลจากกรุงเทพ แต่หัวใจแม่ไม่เคยหยุดรอ กระท่อมหลังเล็กอาจไม่ใช่บ้าน แต่มันคือความหวังของแม่ที่ยังตั้งอยู่ตรงนี้ไม่เคยพัง ยายคำแปงวันนี้ไม่ไปตักน้ำหรือ เสียงป้าสมบุญดังขึ้นหน้ากระท่อม ยายคำแปงนั่งพิงเสาสีหน้าอ่อนแรง ข้าไม่ค่อยมีแรงเลยป้าเวียนหัว ป้าสมบุญรีบเข้ามาจับแขน หน้าแดงขนาดนี้น่าจะเป็นไข้ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวข้าก็หาย ยายอย่าดื้อสิ เดี๋ยวป้าจะไปเรียกลุงอิน ไม่ต้องฉันยังไหว คืนนั้นยายคำแปงนอนกระสับกระส่าย เสียงฝนตกหนักกว่าทุกคืน ตะเกียงริบหรี่จนเกือบดับยายพึมพำ ดาว ถ้าลูกฝันถึงแม่บ้างก็คงจะดี เสียงไอแห้งๆดังขึ้นในความมืด เช้าวันต่อมาป้าสมบุญถือ โทรศัพท์วิ่งมาที่กระท่อม ยาย มีคนโทรมา ยายลุกพรวด ดาวหรือ ป้าส่งโทรศัพท์ให้ ปลายสายเงียบอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนมีเสียงสะอื้น แม่ แม่เป็นยังไงบ้าง น้ำตายายไหลทันที แม่สบายดีลูกแม่ไม่เป็นอะไร แม่อยู่ที่ไหนทำไมฉันถึงโทรไม่ติด ยายมองรอบตัวก่อนตอบเบาๆ แม่ย้ายที่อยู่แล้วนะ อยู่กระท่อมท้ายหมู่บ้าน สงสัยจะไม่สัญญาณ ปลายสายเงียบ แม่ บ้านเรา ยายรีบพูด ไม่เป็นไรนะลูกตอนนี้แม่มีที่อยู่แล้ว แม่ทำไมไม่บอกดาว แม่ไม่อยากให้ลูกเป็นห่วง เสียงร้องไห้ดังชัด ดาวขอโทษ ยายหลับตา แค่ได้ยินเสียงลูก แม่ก็ดีใจมากๆแล้ว สายตัดไป ป้าสมบุญมองยายด้วยแววตากังวล ยายทำไมไม่บอกเขาให้หมด เขาอ่อนแอพอแล้วป้า แล้วยายล่ะ ยายยิ้มจางๆ แม่ต้องเข้มแข็งกว่าลูกเสมอ บ่ายวันนั้นยายคำแปงไข้ขึ้นสูง ลุงอินช่วยพาไปอนามัย ยายเดี๋ยวก็หายนะ ยายพึมพำ ถ้าฉันไม่อยู่ฝากบอกดาวด้วย อย่าพูดแบบนั้น กลางดึกโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ป้าสมบุญรับสาย ใช่ ยายคำแปงอยู่อนามัย เสียงจากปลายสายสั่น หนูขอคุยกับแม่ได้ไหม ป้าส่งโทรศัพท์ให้ ยายลืมตาช้าๆ ดาว แม่อยู่รอหนูก่อนนะ ยายยิ้มอ่อนแรง แม่รอมาทั้งชีวิตแล้วลูก เช้าวันใหม่มาเยือน ยายคำแปงลืมตาขึ้นช้าๆ เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะ ยายฟื้นแล้วนะ เสียงป้าสมบุญดังขึ้นข้างเตียง ป้า ยายพูดแผ่ว ฉันยังไม่ตายใช่ไหม ป้าสมบุญยิ้มทั้งน้ำตา ยายยังอยู่ยังต้องรออีกคน ยายขยับตัวเล็กน้อย ดาวเขาว่ายังไงบ้าง เขากำลังกลับมา คำตอบนั้นทำให้ดวงตาที่อ่อนล้าของยายมีแสงขึ้นมาอีกครั้ง จริงหรือ จริงยายต้องรอ บ่ายวันเดียวกัน เสียงฝีเท้าเร่งรีบดังขึ้นในโถงเล็กๆ หญิงสาวคนหนึ่งยืนหอบ น้ำตาเปื้อนหน้า แม่ ยายคำแปงหันไปมองร่างที่คุ้นเคย แต่ผอมลงดูเหนื่อยล้าและเต็มไปด้วย ความรู้สึกผิด ดาว ยายยกมือสั่นๆ ดาวทรุดลงข้างเตียง หนูขอโทษแม่หนูเลวเอง หนูทิ้งแม่ไว้คนเดียว ยายลูบผมลูกเบาๆ แม่ไม่เคยโกรธ บ้าน บ้านเราหนูทำให้แม่ไม่มีบ้าน ยายหลับตา บ้านไม่สำคัญเท่าลูก ดาวสะอื้นหนัก แต่แม่ต้องไปอยู่กระท่อมหนูรู้หมดแล้ว แม่ยังมีลมหายใจก็พอแล้ว วันต่อมายายคำแปงกลับไปที่กระท่อม ดาวยืนมองรอบๆด้วยหัวใจบีบรัด แม่อยู่ตรงนี้มาตลอดหรือ ใช่ ยายตอบเรียบๆ ลมดีอากาศก็ดี ดาวสุดนั่ง หนูจะพาแม่กลับกรุงเทพ ยายส่ายหน้า แม่แก่แล้วไม่อยากไปไหนไกลๆ แล้วแม่จะอยู่ยังไง แม่อยู่ได้ ดาวนิ่งไป หนูจะไม่หนีอีกแล้วนะ หลายวันผ่านไปดาวพยายามติดต่อธนาคาร พยายามแก้ไขอดีตแต่บางอย่างไม่อาจย้อนคืน แม่ บ้านหลังเดิมเอากลับมาไม่ได้แล้ว ยายพยักหน้า แม่รู้ตั้งนานแล้ว แม่เสียใจไหม ยายมองต้นไม้ท้ายกระท่อม แม่เสียใจแค่เรื่องเดียว อะไรหรือแม่ ที่แม่ไม่มีโอกาสสอนลูกให้เข้มแข็งโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ดาวร้องให้หนักกว่าเดิม แม่ให้อภัยหนูได้ไหม ยายจับมือแน่น แม่ให้อภัยลูกตั้งแต่วันแรกที่ลูกมาขอ เย็นวันหนึ่งลุงอินกับป้าสมบุญมาช่วยซ่อมกระท่อม ดาวยกมือไหว้ ขอบคุณที่ดูแลแม่แทนหนูนะคะ ไม่เป็นไรหรอกแค่ทำในสิ่งที่คนควรทำ ลุงอินตอบ ดาวหันไปหายาย แม่ ให้หนูอยู่ดูแลแม่ตรงนี้ได้ไหม ยายมองลูกสาวนานมากก่อนยิ้ม ถ้าลูกไม่อายกระท่อมหลังเล็กนี้ หนูอายตัวเองมากกว่าค่ะค่ำคืนหนึ่ง แม่ลูกนั่งใต้แสงดาว แม่ ดาวพูดเบาๆ หนูจะสร้างบ้านใหม่ให้แม่นะ ยายส่ายหน้า แม่มีบ้านแล้ว อยู่ตรงไหน ยายชี้ไปที่อก ตรงที่ลูกไม่หนีอีก ลมพัดผ่านกระท่อมยังเล็ก ถึงชีวิตจะยังยาก แต่หัวใจของหญิงชราคนหนึ่งไม่ต้องรออีกแล้ว เพราะลูกสาวกลับมา ก่อนคำว่าสายเกินไปจะพรากทุกอย่างไปจากกัน